ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ สิพามาเบิ่งของฝากแม่ย่าเนาะ แม่ย่าเรากลับไปอาหรับแมนแหละพี่น้องหลาย เกือบพอเดือนแล้วล่ะพี่น้อง บัดนี้อัน เราก็ พ่อปู่นะพี่น้องแม่ย่ากับพ่อปู่น่ะเราสิมีคาราวานเนาะ เราสิมีคาราวานบัดนี้อัน เราเฒ่าแล้วนะเราไปอัน holiday ครั้งสุดท้ายเนาะ เราไป holiday ครั้งสุดท้ายอยู่อันฝรั่งเศสอิหยังล่ะ อันสเปนอิหยังจังซี่นะ วันนี้เราไปแล้วเราเฒ่าแล้วนะพี่น้องมันเมื่อย มันเมื่อยเราก็บ่ม่วนนำอะนะพี่น้องที่เว้าให้ฟังว่าอันมีคนผิวดำสองคนน่ะนะพี่น้องอันมาลอยขึ้นรถคาราวานเรานะพี่น้องมาลอยสิลอยข้ามอันฟากมาประเทศอังกฤษนะ เราก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะของแม่ย่าเนาะหลายอย่างนี่แม่ย่านี่เราก็เลยอัน เรากลับไปแล้วเราก็เลยประกาศขายรถคาราวานเราพี่น้อง วันนี้สิมีคนมาเบิง สิมีคนมาเบิงคาราวานเราเราก็เลยอันพ่อปู่เราก็เลยกลับมาอีกรอบนึงเนาะเราก็เลยกลับมาบัดนี้เราเอาของมาฝากเจสสิก้าให้ขายพี่น้อง เราเอาของมาฝากเจสสิก้าให้ขายแบบหลาย ก็ประมาณ3ถุงนี่แหละพี่น้องถุงน้อยๆ2ถุงกับถุงใหญ่อีกถุงหนึ่งเนาะ เราก็สิขาย <coughs> ตอนเราซื้อมาเราซื้อมา 9,500เนาะบ่ฮู้ว่าเราสิขายจักบาทพ่อปู่เราก็มาฮอดเมื่อวานนี่ยามมื้อแลง แต่ว่าเราก็นอนคาราวานนั่นล่ะจนกว่าเราสิขายได้เราก็สิได้กลับอาหรับแม่เนาะประมาณวัน เสาร์อาทิตย์หรือวันอาทิตย์ตอนแลงหรือวันจันทร์นี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ ข้อยก็บ่ได้สนใจเราก็บอกอยู่ดอกพี่น้องข้อยก็ฟังแบบผ่านๆเนาะได้ยินอยู่แต่บ่ได้ฟังอะนะ <coughs> อันละ <coughs> เราก็สิขายพี่น้องเราก็สิบ่ไปอัน เราก็สิบ่อันไป holiday แล้วจังซี้เนาะคันแม่นเราไปเราก็สิขี่รถไปเที่ยวอยู่ในประเทศอังกฤษจังซี้นะ ขี่รถไปเที่ยวอันขี่รถไฟขี่รถหยังจังซี้นะมันก็บ่เมื่อยผู้เฒ่าแล้วเนาะเราก็70กว่าแล้วเด้แม่ย่าเราก็78 79เลยเด้พี่ย่าแม่ย่า79บัดนี้พ่อปู่น่ะ70 70 77พี่น้อง77 78 79เพราะว่าอันพ่อปู่นี่อ่อนกว่าแม่ย่าอยู่2ปี อันเราก็เลยขาย เราก็เลยอันมาขายนะพี่น้องแต่ว่าเราก็สิซ่อมน้อยนึงอยู่ อันเพราะว่า ผ้าม่าน <laughs> ผ้าม่านแล้วก็ <coughs> ผ้าม่านแล้วก็หน้าต่างที่คนอันอิหยังล่ะ เปิดเข้าไปนะงัดเข้าไปงัดเข้าไปเพื่อสิอันลักลอบข้ามเมืองนะพี่น้องละอันงัดหน้าต่างรถคาราวานนะพี่น้องรถหน้าต่างก็ เข้าไป แล้วก็ไปลู่ <coughs> ลี้อยู่ใต้เตียงผู้หนึ่งลี้อยู่ในตู้อันใส่เสื้อผ้าอันหนึ่งผู้หนึ่งอะนะพี่น้องผู้น้อยๆหนึ่งละวะผู้น้อยๆหนึ่ง ประมาณอายุวัยรุ่นนี่ล่ะนะพี่น้องมาเบิ่งว่าพี่ยาเราส่งอีหยังมาให้แหน่ข้อยสิสำรวจก่อนเด้ <laughs> ข้อยก็สิสำรวจก่อนแล้วก็จั่งสิให้เจสสิก้ามาสำรวจอีกทีนึงแล้วเราส่งมาให้เจสสิก้าขายพี่น้อง เราส่งมาให้เจสสิก้าขาย แต่ว่าอันเจสสิก้าบ่ได้อยู่หรอกตอนนี้ เจสสิก้าอัน อยู่มหาลัยพี่น้องอยู่อันนิวคาสเซิลแต่ว่าอันเธอสิมาเดือนหน้าล่ะพี่น้องเธอสิมาเดือนหน้า ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามีหยังแล้วส่งหยังมาให้แหน่ <laughs> เงินก็สิหกแหน่จักหน่อยทันเมียนพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์เอ้ยวันศุกร์พี่น้องอากาศหนาวหนาวมันเห็นบ่เลยนี่ บ่เห็นหัวข่อยก็สร้างมันดอกเนาะพี่น้องเห็นแต่ของนี่ก็พอ <laughs> เห็นเนาะ อันข่อยก็ดีใจอยู่ได้พี่น้องเจสสิก้าก็ไปสมัครงานอยู่แต่ว่าเขาบ่เอิ้นน่ะนะ ไปสมัครงานอยู่แต่ว่าเขาบ่เอิ้นเธอก็ หาซื้อเสื้อผ้าอันนะพี่น้องเจสสิก้าก็หาซื้อเสื้อผ้าอยู่ในอันวินเทจ หาซื้อตัวถูกๆอันแบบว่าตัวละบ่แพงแฮงแล้วก็ไปขายเอากำไรเนาะพี่น้อง เธอก็มีอันหนทางของเธออยู่เด้ อันแล้วก็ไปเบิ่งอยู่อันร้าน charity shop มันก็แพงเด้พี่น้องร้าน charity shop มันก็ ถืกกว่าซื้ออยู่ในอันร้านของใหม่อยู่แต่ว่ามันก็แพงสำหรับสิซื้อมาขายจังซี่นะ อันนี้สิเป็นผ้าพันคอพี่น้อง ผ้าพันคอเนาะอันนี้เป็นผ้า พันคอล่ะนี่เป็นผ้าพื้น ผ้าพันคอผ้าหยังล่ะเนี่ยพี่น้องผ้าคลุมผ้าหยังสิเนาะตัวนี้ ก็สิขายได้อยู่มั้ง อันนี้ถุงนี่เป็นผ้าพันคอทั้งหมดเลยพี่น้อง อันนี้เป็นถุงผ้าพันคอเนาะ ผ้าพันคอผ้าพันคอก็บ่ขี้คร้านใส่พี่น้อง ข้อยน่ะแม่ย่าเอามาให้หลายหลายเลยผ้าพันคอผ้าพันหยังแต่ว่าข้อยขี้คร้านใส่ ก็ใส่แล้วมันก็งามอยู่ดอกแต่ว่าหังบ่ได้ใส่นะพี่น้องมันหนหวย ข้อยได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อันมันก็บ่ค่อยได้ใส่จังซี่นะ ผ้าพันคอเนาะอันนี้ก็สิเป็นผ้าพันคอเบิดนะทั้งแถบเนาะ ผ้าพันคอนี่ก็สิเป็นผ้าพันคอนั่งอันก็เป็นผ้าไหมเด้พี่น้อง นั่งอันก็เป็นผ้าไหมข้อยก็บ่ได้พื้อให้เบิ่งดอกขี้คร้านพับ ให้เบิ่งซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอว่าตัวนี้งามตัวละ เป็นตาอุ่นดีเลยพี่น้อง แม่ย่าเราแต่งตัวอัน ผ้าพันคอนี่ก็แล้วแต่เฮาสิผูกเนาะพี่น้องผูกแบบนี้ก็ได้ ผูกได้หลายแบบเนาะไม่ข้อยก็ฮู้สองวิธีนี่ล่ะผูกแบบนี้ก็แบบนี้ จังซี่นะ แบบนี้ก็ง่ายดีนะพี่น้องผูกแบบ กล้วยกันจังซี่ก็ง่ายดี ก็อุ่นอยู่พี่น้องงามเด้ตัวนี้ วัยรุ่นดีนะ ข้อยมักแต่งตัวเรียบหรูดูดี เรียบๆแต่ว่าหันดูดีดูดีนะพี่น้องเรียบหรูดูดีมีชาติตระกูล ข้อยบ่ค่อยแต่งตัวเซ็กซี่ปานใดเด้ อันก็บ่ได้ไฮโซนำอะนะเพียงแต่เรียบเรียบหรูดูดีสิเนาะ นี่เป็นผ้าพันคอเนาะ โอ้ตัวนี้งามพี่น้อง ตัวนี้มีเพชรน้อยหนึ่ง มีทองไหมเป็นคลิปทองคลิปทองตัวนี้งามดีพี่น้อง ทอง โอ้งามตัวนี้สีหวาน สีสวยนะเนี่ย แล้วก็เป็นเข็มขัดพี่น้องอู้เข็มขัดคืองามแต่ แบรนด์เนมอยู่เนี่ยนี่ งามอยู่พี่น้องตัวนี้ เข็มขัด แล้วก็สิโซให้เจสสิก้าซื้อมาอัน ซื้ออันให้ขายว่าซะเนาะก็เป็นถุงมือ วันนี้ก็ต่อมาก็เป็นเสื้อคลุมพี่น้องเสื้อคลุม เสื้อคลุมแบบนี้ก็บ่ใส่จักเทื่อพี่น้องก็หนหวย จริงๆมันก็น่าสิใส่อยู่เด้ถ้าข้อยก็ขี้หนาวอยู่แต่ข้อยหั้นบ่ได้ใส่เนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใส่ซุปง่ายๆเอาสิเนาะอันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตพี่น้องเสื้อเชิ้ต มาขายเนาะตัวนี้เนาะ เสื้อเชิ้ตแล้วก็ อันเสื้อแขนยาวพี่น้อง แม่ย่าเลามากๆเลยพี่น้องเวลาข้อยมารีวิวของที่เราเอามาให้ อันนี้เป็นเสื้อจัมเพอร์เนาะเสื้อแขนยาว อันนี้ก็ เป็นเสื้อเชิ้ตพี่น้อง เสื้อเชิ้ต แม่ย่าเลามักใส่ผ้าลินินพี่น้อง แม่ย่าเลามักใส่ผ้าลินินแต่ข้อยขี้คร้านใส่ขี้คร้านใส่ผ้าลินิน ขี้คร้านรีด ข้อยโอ้เสื้อตัวนี้งามเสื้อโปโลมาให้พ่อน้องเจสสิก้าตัวนี้ อันเสื้อโปโลพี่น้องตัวนี้งามเว้ย งามงามพี่น้องตัวนี้สงสัยเพิ่นซื้อมาให้ลูกชายเพิ่นบ่จัก ใส่ X ใส่ L ใส่บ่ได้ดอก ใส่ L ใส่ L ตัวนี้ แมทธิวสิใส่ได้บ่บุ ใส่ได้อยู่ดอกแมทธิวคันแต่ว่าแมทธิวบ่มักใส่คือกัน ตัวนี้ก็ ผ้าลินินคือกันบ่ตัวนี้ เป็นผ้าจังไดล่ะบ่แม่นผ้าลินินเนาะผ้าลินินผสมผ้าฝ้าย มันก็เป็นหมวกพี่น้อง เมียเราก็มักใส่หมวกเลย <laughs> เบิ่ง แล้วก็สิใส่หมวกของเราอะนะพี่น้อง ใส่หมวก แล้วก็ หมวกหลายๆเลยอีหยังบ่นี่ตัวนี้ เป็น หมวกออกแจ๊กเอ็กแจ๊กกันนะพี่น้อง แล้วก็ หมวกเราหลายๆมียาข่อยเราก็ให้ข่อยหลายอยู่พี่น้องข่อยหังบ่ใส่ เต็มตู้อยู่เอาโลดหมวกเราซื้อมา เราซื้อมาแล้วเราก็บ่ใส่นะแล้วก็เออตัวนี้อาจจะใส่อยู่ใส่ไปตลาด ตัวนี้สิใส่อยู่บ่จัก ก็ใส่ข่อยมักซื้อหมวกแก๊ปพี่น้อง ซื้อหมวกแก๊ปเอาตัวนี้สิทรงใหญ่ไปหน่อยนึง แล้วก็หมวกก็ซื้อหลายอีหลีเลยแม่ย่าในหมวกนี่ <laughs> แล้วก็เป็นหมวกไปเนาะโอ้ หมวก แล้วก็อัน ตัวนี้ก็สิเป็น เขาบ่มักใส่หมวกแบบนี้พี่น้องใส่แล้วมันหัวบ่งาม ข้อยก็สิมีสไตล์ของข่อยอยู่หั่นเลย หมวกแบบนี้ข้อยก็ใส่บ่คือพี่น้องใส่บ่คือ อันนี้ก็สิใส่คอบ่อันนี้ ใส่หมวกคือใส่คอบ่อันนี้พี่น้อง ใส่บ่เป็นอันนี้ อันต่อมาก็สิเป็นหมวก หมวกหลายหลาย หมวกพี่น้อง หมวกหลายแฮงพุ่นนะ โอ้ ผมยุ่งเบิดล่ะ หมวกพัดคอเนาะ ต่อมาก็สิอัน เป็นหยังล่ะนี่ เปิดกล่องของฝากแม่ย่า โอ้ย หยังล่ะนี่พี่น้อง มีแต่ชุดงามๆเลยบาดนี้ มีแต่ชุดงามๆ ชุดอีหยังบุนี่ เปิดจั่งใดเนาะ ก็สิเป็นชุดพี่น้อง โอ้ย ชุด แม่ย่าลาวแต่งตัวคักเด้พี่น้อง แม่ย่าลาวมักแต่งตัวตั๊ว มักแต่งตัวชุดนั่นชุดนี้จั่งซี้นะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบบ ไอ้อิหยังล่ะ เขาเอิ้นว่าชุดสูทนะพี่น้อง ชุดสูท ชุดหยังซี้ โอ้ ก็คืองามแท้ล่ะ ตัวข้างในมันงามๆ พี่น้องเบิ่ง โอ้ ข้อยมักอยู่แบบจั่งซี้ <laughs> ต้องคือใหญ่แท้ล่ะ มันใหญ่กว่าข้อยพี่น้อง ก็ใส่บ่ได้ดอกเนี่ย ใหญ่แฮง แต่ก็งามดี เจสสิก้าเอาใส่ไปเฮ็ดงานก็สิงามอยู่เด้เนี่ย เอาไว้ใส่ไปเฮ็ดงานก็สิดีอยู่เด้เนาะ พี่น้อง ก็สิเป็นชุดสูท มีกระโปรงนำ มีกระโปรงนำตัวนี้พี่น้อง โอ้ มีกระโปรงนำเห็นบ่ มันสิขายแหละนี่ ให้เจสสิก้ามาขาย โอ้ แม่ย่าลาวแต่งตัวคือหยังพี่น้องตะกี้ แต่บ่ว่าตะกี้ล่ะ เดี๋ยวนี้ลาวก็แต่ง ลาวเป็นคนมักแต่งตัว คันบ่ได้แต่งตัวนี่ลาวบ่อยากให้ถ่ายรูปเด้ <laughs> ต้องให้ลาวแต่งตัวงามๆ ลาวจั่งให้ถ่าย ลาวว่าลาวออกกล้องลาวก็อยากงามจั่งซี้นะ ข้อยก็ละเลาะลอยเอาแต่ถ่ายตอนลาวอันบ่ได้แต่งตัว ลาวก็ฮ้ายข้อยอยู่เรื่อยเด้พี่น้อง อันละก็หลายอยู่พี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็เป็น ส่วนมากก็จะเป็นผ้าที่ลาวโละออกมาเนาะ พี่น้อง เป็นเสื้อเชิ้ตของพ่อปู่ เป็นส่ง พี่น้อง ส่ง ซื้อ ลาวส่งมาให้เจสสิก้าขาย ก็สิละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ นั่นล่ะ คลิปนี้ก็ <laughs> มาทักทาย พอหายคิดถึงพี่น้องก็หลายเติบอยู่ ส่วนมากก็สิอันบ่มีหยังหรอกพี่น้อง ก็สิเป็นเสื้อผ้าม้วนม้วนลาวเอามาให้ขายนั่นล่ะเนี่ย พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะเนาะ เดี๋ยวมันสิยาวโพด มันสิยาวโพดพี่น้อง ก็สิเป็นเสื้อก๊อกจ๊อกแก๊กแจ๊กที่ลาวเอามาให้ขายเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ